บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
Hi students, welcome back to English for You by Yes iStyle and it's me again ครูพอม สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle นะครับผม วันนี้ก็จะมาเรียนกันในเรื่องของภาษาอังกฤษบทใหม่นะครับผม มันอาจจะเป็นคำที่คุ้นเคยนะครับ เราใช้กันบ่อยนะครับ แต่ว่าบางทีเราอาจจะใช้ผิด เพราะว่าคำคำนี้เนี่ยมันมีวิธีการใช้ 2 แบบนะครับผม ครูพอมกำลังพูดถึงคำว่า get used to นะครับ คำว่า used to เนี่ยครูพอมคิดว่านักเรียนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ accustomed to ด้วย แต่ว่าวิธีการใช้ของมันในวันนี้เนี่ยจะแตกต่างกันไป เพราะว่าเราจะใช้กับคำว่า be กับคำว่า get นะครับผม ใช้ยังไงแปลว่าอะไรมาดูกันนะครับ โอเคครับ เริ่มกันที่ be บวกกับ used to ก่อน ถ้าเรารู้สึก used to เนี่ยแปลว่าเราเคยชินกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยแปลกอะไรนะครับผม เช่นเดียวกันกับคำว่า be บวก getting used to นะครับ โครงสร้างนี้เนี่ยจะหมายถึงว่าเรากำลังจะชินกับสิ่งสิ่งนั้น เนี่ยครับที่ครูพอมบอกว่านักเรียนอาจจะเคยเห็นกันมา มันคือคำว่า used to ใช่ไหมฮะ used to เนี่ยนักเรียนอาจจะเคยพูดว่า I used to do this ในกรณีที่นักเรียนอยากจะสื่อสารว่าฉันเคยทำสิ่งสิ่งนั้น ใช่ครับ I used to do this อันนี้กับ used to ที่ใช้ be ตัวนี้เนี่ยมันคือคนละความหมายกัน เพราะว่า be บวก used to มันแปลว่าเคยชินนะครับ ไม่ได้แปลว่าเคยทำอะไรแบบนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันนะครับครูพร้อมจะเขียนประโยคให้ดูก่อน I used to do this นะฮะ อันนี้คือประโยคแรกนะฮะ กับ I am used to it นะฮะ อันนี้คือประโยคที่ 2 สองประโยคนี้เนี่ยต่างกันนะครับ ต่างกันตรงไหน เห็นไหมฮะ I used to do this ประโยคหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าฉันเคยทำสิ่งนี้นะครับผม แต่อันที่สองเนี่ย I am เห็นไหมครับ มันต่างกันตรง am คือ verb to be I am used to it อันนี้เนี่ยแปลว่าฉันชินกับสิ่งสิ่งนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นมันคือการถ้าเป็นอันประโยคที่2เนี่ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกนะครับ แต่ถ้าเป็นอันแรกเนี่ยมันเป็นการกระทำนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูกันที่ประโยคนะครับ I found Slovak food very strange at first but I'm used to it now เห็นไหมครับ ตอนแรกเนี่ยฉันรู้สึกว่าอาหารของสโลวักเนี่ยหรือว่าอาหารประเทศสโลวาเกียเนี่ยมันแปลกมากนะครับ very strange แต่ว่าตอนนี้ I'm used to it now ตอนนี้โอเคแล้วที่จะกินนะครับผม ตอนนี้รู้สึกชินไปแล้วนะครับ อันต่อมาครับ I'm getting used to driving on the right นะครับผม I'm getting used to นะครับ ก็คือตอนนี้กำลังจะรู้สึกคุ้นเคยแล้วกับการขับรถพวงมาลัยขวานะครับผม โอเค เห็นไหมครับว่ามันเป็นความรู้สึกคุ้นชินเคยชินนะครับ มันจะต่างกับ used to ประโยคแรกที่ครูพอมบอกเมื่อกี้นะครับ ต่อมาครับ ทั้ง be บวก used to และ get บวก used to จะต้องตามด้วยคำนามหรือสรรพนามหรือ gerund นะครับผม โอเค I can't get used to getting up so early. I'm tired all the time. ฉันไม่สามารถรู้สึกเคยชินกับการตื่นเร็วๆได้เลยนะครับ เพราะว่าฉันรู้สึกเหนื่อยตลอด เห็นไหมครับว่า I can't get used to getting เนี่ยครับ getting อันนี้มันเป็น gerund นะฮะพอเป็น gerund เนี่ย มันจะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผม so early นะครับ มันจะต่างกับ I can't เอาใหม่ นี่ครับ ครูพร้อมจะชี้ 2 ประโยคให้ดู I used to wake up early นะฮะ เนี่ยครับ เทียบประโยคที่ผมเพิ่งเขียนกับประโยคนี้นะครับ มันต่างกันชัดๆเลยก็คือ ประโยคล่างเนี่ย I used to wake up early เนี่ย มันแปลว่าฉันเคยตื่นเช้า แล้วเห็นไหมครับ wake เนี่ยที่เป็น verb เนี่ยที่อยู่หลัง to ตรงนี้เนี่ย มันเป็น infinitive นะครับ มันไม่ได้เติม ing ไม่ได้เป็นคำนาม แต่พอเราจะมาใช้ be บวก used to หรือ get บวก used to ที่บ่งบอกถึงอารมณ์นะครับผม หรือความเคยชินเนี่ย มันจะต้องเป็น gerund เป็น ing เป็นคำนามนะครับ หรือเป็น pronoun นั่นเอง โอเค ต่อมาครับ He's not used to the weather here yet. He's finding it very cold นะครับ ก็คือเขาเนี่ยไม่รู้สึกคุ้นเคยหรือว่าเคยชินกับอากาศที่นี่เลยนะครับ the weather นี้เป็นคำนามเห็นไหมครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าที่เนี่ยมันหนาวเกินไปครับ หนาวมากเลย เห็นไหมครับ หลัง to ตรงนี้นะครับ หลัง used to ตรงนี้ต้องเป็นคำนามนะครับ โอเค ต่อมาครับ ทั้ง be บวก used to และ get บวก used to ใช้ได้กับทั้ง tense อดีต ปัจจุบัน และอนาคตเลยนะครับผม ประโยคแรกครับ You might find it strange at first, but you will soon get used to it นะครับผม อันนี้ครับ you ก็คือ you will ใช่ไหมครับ เห็นคำว่า will ปุ๊บรู้เลยว่าเป็น future tense นะครับ หรือว่า tense ในอนาคตนั่นเอง ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเนี่ยแปลกๆ แต่ว่าเดี๋ยวอยู่ไปอยู่มาเนี่ยในอนาคตคุณก็รู้สึกว่า get used to it หรือว่ารู้สึกชินกับมันนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาครับ He wasn't used to the heat and he caught sunstroke นะครับผม He wasn't used to the heat เนี่ยครับ the heat เป็น noun นะครับ เขาไม่รู้สึกเคยชินกับไอความร้อนนะครับ กับความร้อนเลย และเขาก็มี sunstroke นะครับ หรือว่าช็อกกับอาการแดดร้อนนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาครับ เมื่อกี้นะครับเป็นการใช้ used to นะครับ be บวก used to หรือว่า get บวก used to อันต่อมาครับ เราจะใช้เป็น be บวก accustomed to นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยครับ แต่แค่ว่าคนละคำกัน แต่ความหมายเนี่ยก็คือ หมายความว่าเราคุ้นเคย เคยชินกับการกระทำนั้นๆ เช่นกันนะครับ ก็คือตัวเดียวกับ get used to เลย We were accustomed to working together เราคุ้นชินกับการทำงานด้วยกัน ซึ่งเห็นไหมครับ มันก็ยังตามด้วย gerund นะฮะ ตามด้วยคำนามเหมือนเดิมนะครับ หลัง to หลัง accustomed to เนี่ย ตามด้วยคำนามเหมือนกับ be used to เลยนะครับ โอเค ต่อมาครับ become grow แล้วก็ get นะครับ ใช้กับ accustomed to something เนี่ย หมายความว่าเรากำลังเคยชินกับบางสิ่งนั้นก็ได้เช่นกันครับ Her eyes quickly became accustomed to the dark นะครับผม the dark อันนี้เป็นคำนามนะครับ ตาของเธอเนี่ยกำลังรู้สึกปรับตัวคุ้นเคยกับความมืดนะครับผม quickly นะครับ adverb ขยายตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ใช้ became ซึ่งเป็นช่อง 2 ของ become นะครับผม ใช้ grow ก็ได้นะครับ grow ตรงนี้ใช้แทน became ก็ได้ครับ หรือใช้เป็น get ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นคำใดคำหนึ่งเนี่ย แล้วตามด้วย accustomed to เนี่ย ก็ความหมายเดียวกันหมดเลยนะครับผม โอเคครับ ทั่วไปแล้วนะครับ เจ้าของภาษานะครับ หรือว่า native speaker นั่นเองนะฮะ native speaker คือเจ้าของภาษาครับ ทั่วไปแล้ว native speaker เนี่ยมักใช้ be used to มากกว่า be accustomed to นะครับ และใช้ get used to มากกว่า get หรือ become accustomed to พูดง่ายก็คือเจ้าของภาษาจะพูด get มากกว่า accustomed นั่นเอง เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่ามันสั้นกว่า มันพูดง่ายกว่า และความหมายมันให้ความหมายเดียวกัน เขาก็เลยเลือกที่จะใช้คำที่ง่ายต่อการพูดมากกว่านั่นเองนะครับผม She's used to working with children. เธอรู้สึกเคยชินกับการทำงานกับเด็กๆนะครับผม It's hard at first, but you will get used to it. ตอนแรกมันก็ยาก แต่ว่าเดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับมันเอง She was accustomed to hanging up her own coat นะครับผม เธอเคยชินกับการแขวนเสื้อโค้ทของเธอเองนะครับผม เห็นไหม hanging up เป็น gerund นะฮะ นี่ it ก็เป็น pronoun ก็คือคำนามนั่นเอง แล้วก็ children นะฮะ ก็เป็นคำนามนะฮะ I am not accustomed to getting up so early. ฉันรู้สึกไม่เคยชินเลยกับการตื่นเช้านะครับผม ซึ่งทั้ง get used to และ accustomed เนี่ยมันสามารถใช้สลับกันได้นะครับ ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับผม โอเค นี่นะครับก็เป็นเรื่องของ be บวก used to หรือว่า get บวก used to แล้วก็ be บวก accustomed to นะครับผม ทั้ง 2 ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันครับ อย่างที่ครูพร้อมจะย้ำไว้ แต่ว่าด้วยความเคยชินหรือว่าความง่ายต่อการพูดนะครับ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า get used to หรือว่า accustomed to ได้ทั้งคู่นะครับ คำหลังเนี่ยอาจจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่ายาวสวยกว่าก็เอาไปใช้ในงานเขียนกันได้นะครับผม ส่วนทางด้าน grammar เนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่เลย ที่สำคัญที่อยากจะเน้นไว้ก็คือหลัง accustomed to พวกนี้นะครับ แล้วก็ get used to ที่มี be หรือ get ข้างหน้าเนี่ยที่เราจะหมายความว่าคุ้นเคยชินเนี่ย ข้างหลัง to ต้องเป็นคำนามนะครับ เพราะว่าเราต้องแยกนะครับว่า I used to do that กับ I'm used to it หรือว่า I'm used to doing that เนี่ยความหมายมันคนละอันกันนะครับผม เดี๋ยวครูพร้อมจะเขียนให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ I am used นะ I am used to doing that นะฮะกับ I used to do that สองประโยคนี้เหมือนจะคล้ายกันนะครับ แต่ความหมายไม่คล้ายเลยนะครับ อันแรกคือฉันเคยชินกับการทำแบบนั้น อันที่สองคือฉันเคยทำแบบนั้นนะครับผม มันเป็นการพูดถึงความแตกต่างนะครับ มันเหมือนกันแค่คำว่า used to ตรงนี้ครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยโครงสร้างทางประโยคเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงเลยครับ เพราะว่า used to ที่เป็นความรู้สึกข้างหน้าต้องมี verb to be แต่ว่าถ้าเป็นการกระทำข้างล่างเนี่ยประโยคที่2เนี่ยข้างหน้าไม่ต้องมี verb to be และข้างหลังก็ไม่ต้องตามด้วย gerund หรือคำนามด้วยนะครับผม โอเค มาดูที่ exercise ครับ โจทย์นะครับก็คือ put the correct form of verb after be used to get used to แล้วก็ be accustomed to นะครับ ก็คือหลัง 3 คำนี้เนี่ยเราควรจะใส่ verb ประเภทไหนลงไปนะครับผม มาดูที่ข้อแรกครับ he isn't used to แล้วให้คำว่า work มานะครับ in these bad conditions นะครับผม ก็คือเราต้องใส่ verb work เนี่ยในลักษณะไหนลงไปนะครับ หลังคำว่า to นั่นเอง ก็คือ working นั่นเองนะครับผม ข้อนี้เนี่ยแปลว่าเขาไม่คุ้นเคยกับการที่จะทำงานใน bad conditions นะครับ อากาศแย่ๆนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขก็ได้ครับ condition แปลว่าเงื่อนไขสภาพอากาศนะครับผม โอเค ข้อที่ 2 ครับ She'll get used to ให้คำว่า live มานะครับ in the extremely cold winter of Siberia เธอจะรู้สึกคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในอากาศที่หนาวมากเลยนะครับ ในประเทศไซบีเรีย ซึ่งเราก็ต้องแปลงคำว่า live ให้เป็น Living นั่นเองนะครับผม ต่อมาข้อที่ 3 ครับ I am accustomed to จุดๆๆให้คำ sleep มาครับ in the late on the weekend นะครับผม in late นะครับ on the weekend ก็คือฉันเคยชินกับการหลับดึกๆนะครับ นอนดึกๆในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผม เปลี่ยน sleep ให้เป็น sleeping นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ 4 How did you get used to work นะครับ in the middle of this mess? คุณทำตัวให้คุ้นเคยกับการทำงานในความ mess เนี่ยครับ mess ความวุ่นวายนะครับคำนามความวุ่นวาย คุณเคยชินกับการทำงานในความวุ่นวายพวกนี้ได้ยังไงนะครับผม เปลี่ยน work ให้เป็น working นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ I am used to ให้ wake มานะครับ wake up in the night with my baby. I drink lots of coffee นะครับผม ก็คือเขารู้สึกเคยชินกับการที่ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน กับลูกของเขา ลูกเด็กทารกของเขา เพราะว่าเขากินกาแฟเยอะมากนะครับผม เขาก็เลยชินแบบนั้นไปแล้ว เปลี่ยน wake ให้เป็น waking นั่นเองนะครับ โอเคครับ เรื่องวันนี้นะครับ เรื่องของ be แล้วก็ get used to แล้วก็ be แล้วก็ get accustomed to นะครับ หรือว่าความเคยชินนั่นเองนะครับ ก็จบลงแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ สั้นๆ แต่ว่าใช้ได้บ่อยๆนะครับผม แล้วก็ใช้แยกกับที่ครูพอมบอกครับคำว่า used to อีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องแยกกันนะว่ามันคนละแบบกัน แล้วก็ใช้ถูกต้องด้วยนะครับ อย่าลืมว่าถ้าใช้แบบนี้ข้างหลัง to ต้องเป็น gerund คำนามหรือ pronoun นั่นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันใหม่ในเทปหน้าครับ วันนี้ครูพอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.